สวัสดีครับผมชื่อออกัสครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิลลี่ค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเรื่อง
อวัยวะของร่างกายพวกเรานั่นเองค่ะ
ไปดูข้างในกันเลยครับ ลิลลี่อันนี้คืออะไรหรอ
อันนี้คือแว่นขยายเอาไว้ดูล่ะ
ลิลลี่อันนี้คืออะไร
สมอง
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือปาก
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือตา
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือปอด
อันนี้คืออะไร
หลอดอาหาร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระดูก
ลิลลี่เปิดหน้าต่อไปกัน
โอเค
ลิลลี่ในนี้คืออะไรส่องดูกัน อันนี้คือเด็ก
มันคือเด็กในท้องนั่นเองค่ะ อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ ยังไม่ออกมาเลย อันนี้อันที่สอง
ตอนที
โอ้ย
่ใกล้แล้ว
อันนี้สามค่ะ อันนี้สี่ อันนี้ห้า
อันนี้6
อันนี้หก
อันนี้7ตอนที่กำลังจะ
มาค่ะ
ออกในท้องแม่ครับ
ไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ
เปิดหน้าต่อไป
โอ้โห นี่มันคือหนอนในหัวหรือไงเนี่ย
อันนี้คือปลากระเบน
ปลากระเบนเหรอ อันนี้คือปลาหมึกเหรอ เราไม่รู้งั้นเราลองส่องดูกัน ตรงนี้ก็มีที่เปิดเอาไว้ให้ส่องละ
ลิลลี่อุ้ยนี่คือสมอง
อันนี้คือสมอง
อันนี้คือ
นี่คือลูกตา
ลูกตาอันนี้คือ
อันนี้คือหู อันนี้คือหู
อันนี้คือลิ้น อันนี้อันสองอันนี้
โอเค เรารู้ว่า
อันนี้คือเส้นเลือด
เนี่ยเลือดเองแหละ
ไป ลิลลี่ดูในนี้กันว่าเป็นอะไร
อันนี้คือเขาอ้วกเหรอ ฉันไม่รู้เลย ส่องดูกันแหละ
ลิลลี่อันนี้คืออะไร
ปาก
อันนี้คือปาก อันนี้คือหลอดอาหาร
อันนี้คือหลอด
อันนี้คือปอด
อันนี้คือลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
คือไส้ ลิลลี่เปิดหน้าถัดไปกัน
โอเค อันนี้มันมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ฉันให้เธอก่อนเลย
ลิลลี่อันนี้คือปาก อันนี้คือกระดูก
ฉันรู้แล้ว
อันนี้คือพุง อ่ะต่อไปตาผู้หญิงของน้องลิลลี่ของลิลลี่แล้วอ่ะ
อันนี้ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้คือปากคอแล้วก็กระดูกนะคะ แล้ว อันสุดท้ายเลย อันที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ก็คือสะดือค่ะ
ลิลลี่เปิดหน้าต่อไปกัน
อุ้ยกระดูกน้องหมา
กับกระดูกมนุษย์
ฉันไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่
ว่าน้องหมาจะมีกระดูกด้วย
ลิลลี่ส่องดูกัน ลิลลี่อันนี้คือกระดูกของน้องหมา
ใช่ แล้วลำตัวและหางจ้า
อันนี้คือขากับเท้าต่อไปก็ ขากับ
นี่คือกระหัวกะโหลกและ
อันนี้คือตัวกล้ามเนื้อมือ ลิลลี่เปิดหน้าต่อไปกัน อุ้ยลิลลี่อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายแล้ว
โอ้โห ใช
ไปลิ่ลลี่อ่านกัน ลิลลี่อันนี้คืออะไรหรอ
อันนี้คือผู้ชายตอนเด็กละ
อันนี้อ่ะ
และอันนี้ก็คือผู้หญิงตอนเด็ก ผู้ชายตอนโต แล้วก็ผู้หญิงตอนโตละ
หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับ
เล่มนี้เกี่ยวกับอวัยวะของพวกเรานั่นเองค่ะ
อวัยวะ หนังสือเล่มนี้จบแล้วนะครับ
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินทร์ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย